ปาด รถคำมาแห่งหลายบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปจอดไสล่ะ รถบัสจะมาจอดแถวไหน จราจรติดขัดเลยพี่น้อง รถบ่มีหม่องจอด เมื่อไม่ใหญ่รับใหญ่ ใหญ่ยำใหญ่ เอา รถบัสจะจอดแถวข้างวัดนะคะ
ต่างคนต่างไม่ยอม ไม่เข้าใจ
เออ ต่างคนต่างก็อยากจอดเนาะ
แต่ไม่ยอมถอยเลย
เออ ดีเด้อรถนั่นน่ะ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่การชัยไปจอดตรงนั้นมันจะได้ชัด เรียกการชัยมา
การชัยมากกับคันนั้นก็มาจอดแอบนี้ การชัยออกไป
บอกผู้ใหญ่การชัยมาด่วนเลย
ผู้ใหญ่การชัยไปไหนไม่รู้อ่ะ ว่ามันไปถ่ายคลิปอยู่บ่ ไปทำคลิปอยู่
ตรงไปเลย ตรงไปเลย
เอาพี่น้อง จราจรติดขัดเยอะแยะมาก สถานที่วัดกว้างอยู่เด้ แต่ว่าก็เป็นแคบเพราะว่ารถหลาย รถหลายแฮงพี่น้องค่ะ เอามีปองสิย่างเลย จงปองย่างแน่ลูกเต้าเด้าได้ จงปองย่างแน่ พวกก็อยู่ทางนั้น จอด
แห่ไปที่ฝั่งนู้น โดยที่ไม่มีฟ้าไม่มีฝน อากาศเย็นสบาย ถือว่าเป็นความโชคดี
นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดโบสถ์ โบสถ์บักใหญ่หลังบักใหญ่ เดี๋ยวให้เทียสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอกับอันน้องอัน ลิโอไว้แล้ว หาเทียมีโอกาสกะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเพชรลำเพลินกะ สิได้มาฉลองโบสถ์ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่ธรรมดาเลยเบิ่งดู โบสถ์โอ้เพิ่นสร้างหลังใหญ่หลังงามสองชั้นบักใหญ่ บ่ธรรมดาเด้ สองชั้นบักใหญ่เลย เอา ไปแล้วค่ะ เอา ตอนนี้รถบัสกำลังหาหม่องเทียบหาหม่องจอดมันสถานที่มันแคบ เธอจะไปอาบน้ำเหรอ
พาไปพร้อมตุ้ยเที่ยเดียวเลย หายอะไร
เออไปหาเราบอกเรามาถอยรถ บอกเราเอารถออกไป อยู่หน้าฮ้านน่ะ โอ้ซุ่มอยู่แต่ศาลากับมี ศาลาเก่าพี่น้องค่ะ ตามมา
น้ำแล้วบ่ค่ะ
ยังไม่รู้เลย ว่าจะได้อะไรกิน หิวเข่าอยู่ดิ
ไปเบิ่งบอก
ยังไม่ได้ดูเลย ที่ครัวได้อะไรกินน่ะครัวยายนุ้ยน่ะ เอองวดหน้าก็สิมีโอกาสได้มาฉลองโบสถ์ให้เพิ่นเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่ น้องลิโอ ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาอีกเด้อกับเพชรลำเพลิน ให้โชคให้หมาน ขอโชคขอหมานนำน้องลิโอนี่ล่ะ ให้ได้เงินให้ได้สมบัติเงินทองไหลเข้ามาหลายๆ จะได้มีจตุปัจจัยมาสร้างด้วย โบสถ์เพิ่นงามคักพี่น้องเอ้ยสะออนหลาย
ไปย่างรอบบ่แม่
ยังไม่ได้ไปเลย ยังไม่ได้ทาครีมเพิ่งอาบน้ำมายังไม่ได้สวยเลย โบสถ์เพิ่นงามพี่น้อง วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาน้ำด้วยนะคะ ข้างนอกก็แคบแคบ เดี๋ยวนี้กำลังหาหม่องจัดแจง หม่องจอดรถบัสพี่น้อง ที่จอดรถบัส ไปไปไปต้อนรถไปต้อนรถ ให้รถบัสเพิ่นได้จอด ตอนนี้ป้าอำนาจกับคุณลุงกำลังจัดแจง น้ำ ผู้ใดสิเหมาก็ เหมาเลยวันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวคุณนายแม่ไปแต่งหน้าแต่งตาก่อนอาบน้ำมาแล้ว คลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งแล้ว ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ รอดูคลิปหน้าว่า สถานการณ์แบบจังใดเนาะพี่น้องสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เอาไปละค่ะสวัสดี